สั่นจน หัวใจเต้นตุบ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 ลูกชายล่าก็ยังบ่เป็นได้
ละลายพี่น้อง แม่นบ่
เออ หัวใจเต้นคือเฮานี่แหละ
ใจบ่ทันใดเนาะ
แบบอัน เวลารถเขาบีบแก่แล้วมันมันตื่นเด้
อยู่ซ้าย
กูมือนี่ก็แม่นแม่นผัวมันตะกี้เห็นวะ
อืม
ต้องลิ้นกันกับเจ้าวะ
เราจอดดีๆลูกมันดูลูกเว้นลูกตู่สมะ
หึ
มันลูกตู่สมะ
แล้วมันลูกใครเลยเนาะ
จักลูกไผบ่จัก
เมียเขายังฮักเขาบ่ต้องไปลิ้นแซ่ลิ้นสาวมีเงินมีคำให้เขาเบิดโลด
อืม
อื
เฮ้
ม
ย
รับได้แต่เดิน
ทักทายสบายดีทุกคน
อืม
เข้าครัวอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดอ้อมเนาะอ้อมแกง
เออ
ดูกหมูใส่ผัก สิคั้นส้มก่อนนี่ เห็นผักกะหล่ำ นี่ คั้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวไหนวะ ตัวนี้แหละ
เอารถไปให้ลาดเลยบ่
บ้านนั่นแหละเมื่อกี้มันแหละ
คั้นส้ม เดี๋ยวสิคั้นใส่ โอ้ลืมซื้อเนาะลืมซื้อแต่มันมาโดยเฉพาะเนาะ ก็จะได้ใส่อัน
โอ้ยมันสิมาหั่นน่ะ คั้นสมผัก
ใส่คั้นส้ม
เออแล้วก็มาเฮ็ดออม
เพิ่นซื้อแต่มันมาโดยเฉพาะแล้วคักเลยคั้นใส่กับตัวนี้
ออมดูกหมู
กะหล่ำปี โทษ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  เกือบกาย เกือบกายฮอดมือ
เทมดื่มใส่
สองหัวพี่น้อง
เทมดื่มใส่เทมดื่มล้างเอา ล้างน้ำมีขี้เหนียว โอ้โหอีกแล้ว
ไปล้างไปล้าง เนาะพี่น้องเนาะ ของแท้แท้วะ สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ แม่ครัวเพิ่นให้จัดเฮ็ดเองโลดอย่างหยังเฮ็ดกินเอง มันก็สบายไปอีกอย่างหนึงเนาะ สิคั้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลองคั้นเบิ่งเห็นผักกะหล่ำมันหลายเนาะ เห็นทีมงานก็อยากกินส้มผักนะคือว่าเห็นออกกันพากันไปซื้ออยู่นอกมากิน ล้างน้ำเดียวน่าจะพออี คั้นเกลือเนาะพี่น้องเนาะ
แก้วบ่เฮ็ด
ฮะ
ถามไอ้โทนี่ว่าเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่าเฮ็ดออมหมู
โอ้หมูแล้ว
เพิ่นว่าเฮ็ดเพื่อคนแน่ข่อยบ่อยากกินปลาทูข่อยบอกเจ้า
เออก็นี่แหละเอาเพื่อกันหมดทุกคนนั่นแหละกินนำกันนั่นแหละ
ข่อยบ่อยากกินปลาทู
แต่ว่าตัวนี้สิคั้นส้ม
ท่านชมยังคือสอใหญ่แท้
โอ้ยคั้นมันสิน้อยลง
เอาแล้วถามอะไร
บัว บักใหญ่ปานนี้มันสิเป็นน้อย
มันง่ายเลยนี่
จื้อ ซ้ำเฮาลวกผู้
โอ้ย อันนี้แหละพอดี
คอยนอนบ่ฮู้
ชื่อ
ใส่เกลือลงไป
บ่ซื้อเพจอัน
เมื่อ
โทรจนว่า
ซื้อเพจอันขายเครื่องน้องซื้อจัง ตัวติดตาม
โอ้ขอให้มันลายโพดถึงจะทำหรือเพศพวกอันขายออนไลน์
โทรทั้งแอปกระจนว่า
บ่ TikTok นะ
เขาก็บ่จื้อแล้วก็สิเข้าเบิ่งให้เขาก็บ่จื้อ
โทรเถอะว่านางมันนอนนอนว่ะบอก
ซื้อบ่ถูกใจบ่ซื้อ
ก็ขอยมันบ่มีสัญญาณมันแบตหมดแล้วมันสั่น
ล้างน้ำสองเนาะน้องโอ้ยคั้นมุ่นหมดละ ล้าง มุ่นตั้งแซ่บ เฮ็ดพอดีกินนี่นะเฮ็ดลองเบิ่ง มะนาวก็เฮ็ดหลาย เนาะพี่น้องเนาะ
ลายโลดข่อยนี่
เอ้าเราตอนเช้าบุลุกก็หาให้แรงดึกหาคนอื่น
มันมันว่ามันสิบ่ลุกนำเอ้ยวีขอคันแม่นเขาเป็นเอ้ยวีข่อยสิบอกอดึกข่อยอยากกินข้าวทางใดหาโลดข่อยมันพายแล้วแนวนี้ คนแม่นมันสิน้อยเนาะลุกตอนกลางคืนอีกมาตอนเช้าก็ตั้งห้าหกโมงอีกลุกเว้ย มาว่าอุ๊ยบ่ไหวเอียนั่นโตเอ้ยวีสอนสู่ฟัง โอ้เขาว่าคันเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าก็บอกอดึกบอกอีหยังข่อยเอ้ยวีบอกเพิ่นหั่นน่ะ เมียบักอันตัวนอนอยู่ห้องเก่าอีเฮียนหั่นได้ยาย
ไอ้มุกเพิ่นจนตาค้าง
เพิ่นว่า
ป่านไอ้ต่อถามข่อยแล้วเนาะข่อยย่างกายไปปื้ย อันวีเพิ่นว่า ยามใดผัวสิเผลอนะเพิ่นว่าเพิ่นว่า ยามใดผัวสิเผลอแล้วก็เพิ่นว่าสิได
มันว่าได้
อันของกินหาใหญ่บ่โอ๊ยกลัวจิแหละ
โอ้
ไอ้ต่อเอ้ย
คำถามประจำดอกอะไรกับข่อยก็ดี
เออ ก็เราโอ๊ยไอ้ต่อเอ้ยกลัวสิแหละ
ไอ้ห้ามคือเดียวเวียดซ้ำนี่บ่
อันใหญ่แล้ว
จากลาแล้วคั้นส้มคั้นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมเครื่องสิอ้อมบัดนี้
กินกระเปียกก่อนอุ่นจักอยู่นะมื้อนี้
อ้อมอ้อมผักใส่ลูกหมู นี่ก็ข้าวเปียกนี่ ข้าวเปียกข้าว
ปิ้งหมู
แต่ว่าขิงบ่พอบ่ใส่บ่ตามใส่บ่
หมดแล้ว
อยากกินตำบักหุ่งเนาะ
เป็นอะไรกินบ่ได้
อืม ไว้ใส่ขิง มันหอม เอาไหม นี่กินไหม
กินแล้วแม่ค่ะ
ตัวเอาคลิปตัวแชร์ลงเฟซนะ หมู่เขาไปติดตามเฟซเอ่อ TikTok ตัวได้ไหน
เออ
หลายคนอยู่ไหน เขาโปรโมทให้ตัวนะใช่ป่ะ ได้เงินแล้วก็แบ่งกัน ตั้งแต่กินนี่แชร์ตลอดเออ
หารอีกแล้ว
บ่แม่นน้ำกินยังไงค่อยแชร์ตลอดบ่ได้เงินสิเอาแต่คนเดียวบ่ได้ดิโปรโมทค่อยโปรโมทเลยเนาะ
ได้ฮอตบ่ทันได้ฮอตเงินยำเลยนี่
เด้อบ่ได้นะบ่นะเห็นบ่หมู่เขาบอกหมู่เขาแล้วไปติดตามไอ้นี่เห็นบ่ มันได้คนทอคอนเทนต์
มื้อใด ดังมีชื่อเสียงมื้อใดแล้วแสนหาแล้วนะ
เออ
ตอนนี้ยังกรอบอยู่
ยังกรอบอยู่บ่
อืม
เฮ็ดได้จังว่ากรอบ
ยังบ่ทันได้เงิน
อย่าบ่เว้าได้อย่าบ่เว้า
เงินบ่ทันได้เข้า
อย่าบ่เว้าได้เนาะยายนำบ่
ถ้าแต่ยานางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังย่องยานางอยู่ แต่สิตำนี่จะหน่อย
ยายเนี่ยโลสั่นธนาคารจะหมักจะหมักแล้วก็ใส่ธนาคาร
สุดยอดพี่น้องกินแซ่บๆรสแมลงเลย
บ่โลชั่นธนาคารเด้นะ
เจ๊จะบ่เห็นบ่แก่นมะขามแก่นธนาคารกองคลอด
มันบอกกินได้เฮาก็มักต้มข้าวเฮาก็ต้มข้าวกินเฮามีอันนี้
จางๆเนาะ อ๋อ
มันเป็นปุกน้อยๆมันเป็นปุกน้อยๆ
นักแล้วใส่แต่ข้าวนอมากับบีบมะนาวเฮ้ยกับตำบักเผ็ดใส่ขิงเลย
อันนี้ก็นี่ได้ครีมธนาคาร
อย่างยังล่ะ หึ
เนาะจาง
ครีมธนาคาร
อย่างยัง
จางเกลือจางน้ำปลา
เอาน้ำปลามาใช้
อันนี้ครีมพุดดิ้งธนาคารวิตามินวิตามินอีกันแดด
นี่น้ำปลาเจ้าไหน
เอส พี เอฟ สาว
โง่เด้อ
อันนี้มันยังอันนี้แป้งพอก
เอาซิกใส่
ใช้ธนาคารละดี
เป็นไรบ่
แป้งพอกธนาคาร
กะให้มันแซ่บมันแล้ว
เออตัวนี้แหละสายดี
พอพอ
อืมมันเป็นของเขมรนะ
อืม
นี่ดิ เป็นของเขมร
ตอนสิ้นเบื่อเนาะตอนสิ้นมันเนาะ
อันนี้
โชว์สี่ห้าตอนหนึ่งใส่
ค่อยมักใช้ธนาคาร
เบิ้ง
คันแม่นเป็นของแท้หาข้าวแท้ได้พี่เอ้ย
บ่ดูแสดงคนนัว
แบบมันเป็นสูตรอะไรวะ
ดู
เออ
อืม
หัวจะเศร้ามาแล้วกินตลอดเลยแดกตลอดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปถามเด้อจะไปเอาบ่
บ่บ่
บุตุ้ยไปเสีย
ถามก็ถือบ่ได้สูตรปากทางหน้าเนียน
อืมนะ
อ้าวหมอนขึ้นมาเถอะ
อืมมันตายไปเสียเออ
ใส่หลายยังเหม็นนะเพิ่นน่ะ
ของแท้พม่าของแท้ว่าสิ
เออ ปาก
ของแท้วะ
หอมแซ่บ
ปลาหมึก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครีมทาผิวแปะ
โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พี่ครีมทาผิวครีมแล้วก็อันพ่อ
หน้าต้มข้าวโดยเฉพาะ
ข่อยว่าคนเลย
ตำเนาะพี่น้องเนาะ
บัวเส้นเออเด็กดินข่อยว่า
ตำเครื่องเทศไปคั่วไปอย่างไรก็
เออข่อยถึกเนาะอยู่แถวแคม
นั่นแหละคือ
ใส่
ป์คอง
เนาะหรือว่า
ผงชูรสก่อน
โอเคเนาะแซ่บ
เข้มของแบบเขาขายหลายเนาะ
ใส่ขนอ
อืม
สิตำบัดนี้ตำพวกนี้
คนขายหลายหลาย
ข่อยพาพ่อข่อยไปลิน
เครื่องเทศอ้อม เสียงจากน้องๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อาหารก็มีแต่แซ่บๆอีก
เพราะว่า
บ่มีตำหนิหยังเลยบ่คืออยู่แถวน้องคง
อยู่เพิ่นครัวเนาะพวกแม่ครัวเพิ่นก็
เอ้ยเมื่อ
แถว
นั่งอยู่
โทรหาโทรหาเมื่อเนาะ
คำนี่ยังมีตำหนิ
อันที่จริงให้เพิ่นเฮ็ดก็ได้แต่ว่าแก้วตาอยากเฮ็ดเนาะ
ว่าเอ้ยโทรหาด้วย
ถ่ายคลิปมาพี่น้องมาเลย
แต่ว่าคันเมื่อเวียงนะโทรหา
ฮะมาตำพี่น้องบัดนี้
แต่ไม่ได้อยู่เคยกันแต่ทำไม่ใส่ ตั้งแต่เอามาคน
อืม
บ่เรื่องจำเครื่องใจบ่หมดก็
แต่จะว่าซองเรือแล้วยังบ่ทันเบิด
แต่ว่าสองเดือนจะค่อยให้มันจักเดือนแหละอันแนวค่ะ
ก่อนให้หัน เวิร์นลงปานว่าเครื่องบิน ปันให้ขับมาทางอันสั้นจน หัวใจเต้นตึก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 ลูกชายล่าก็ยังบ่เป็นได้
เวลาพี่น้อง แม่นบ่
เออหัวใจเต้นคือเฮานี่แหละ
ใจบ่ทันใดเนาะ
แบบอัน เวลารถเขาบีบแก่แล้วมันมันตื้นเด้
แม่นแหละ
มันระบครับมันไปเธอนึงแล้วเพราะมันพาไปเธอนึงแล้ว
ตื่นเป็นยานเลยนะ
อืมย้านเลย ลูกชายล่าโอ้บ่จักเลยได้ มันเป็นหัวใจ มันติดน้ำค่อยตอนค่อยท้องเด็กค่อยปิ่นเด็ก มันติดได้ยังว่าบ่ติดได้
เป็นมันนั่นแหละ มาพี่น้องมา
เหรอ
ใส่ฟักใส่หยังแล้วบัดนี้
ได้ใหญ่ ผมต้องเตือนไว้ในห้องเดือนหนึงนะ อันนี้เบิ่งไปเลยผมตัวยังนำเบิ่งไปเลยเมื่อ
จะจะคลิปจะคลิปบ่
เออเดี๋ยวให้เบิ่งจบ
โอ้ย เติมบัตรมันก็ลุกตายแล้วแต่นี้
เว้ย
หมดในร้อยคลิปมันจักได้อยู่บ่เช้าพัน
มันเป็นเหรียญได้เขาให้
เออเงินเหรียญนั่นแหละ
ของไอ้ต้อยก็ยังได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยหนึ่ง
ที่ร้อยเหรียญ ที่ร้อยเหรียญกับร้อยร้อยเหรียญเท่าไหร่สองร้อยเหรียญนะ
เหรียญในนั้นนะเหรียญในอันน่ะในอัน YouTube มันเงินมันเป็นอะไรเงินอย่างว่าเขาเอิญ
ใส่ผักหลายๆทั้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมันทั้ง
มีบาทมีต่างมา
มันทั้งกินคัก
มันมันต้องเอามาแลกเป็นเงิน
มีบาทมีต่างมาตั้ง มีเงินสมัครเงินต่างไปเป็นของต่างประเทศตรงนั้นเหรอ
มันเป็นจักมันเป็นเหรียญอะไรเขาก็บ่รู้เหรียญหรือว่าเหรียญดิจิตอล อืมมันเป็นมันเป็นเงินเหรียญดิจิตอล
ไม่ยังนะ ไม่ยังเรียนดิจิตอลดิจิตอล
คือว่า เฮาอันเออ เว้าพวกเงิน YouTube นี่นะ เออมันเป็นเหรียญดิจิตอลดิจิตอลคือว่า ถ้ามันได้หลายเขาจะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินที่บอก
อ๋อใส่ไข่นะ
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะน้อง
พี่ใส่เดียว พี่ใส่ อยู่ซ้าย บ่อยล่างซอยวะ ฮะ ว่าบ่อยล่างซอยสบอสนอ
น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่
เนี่ยนี่ปฏิเสธว่ะ เครียดว่ะน้อยใจว่ะ เวลา เอาเข้าไปไหนเจ้าจือบุลือ วะ เข้าไปไหนเจ้าเมื่อจือบุลือ เด้ ว่าแบบมีเลสไนอยู่ไหน
สุดยอด น้องเลย
ว่าแบบมีเลสไนอยู่ไหน
โอ้ย พาทีมงานมันกินบัด นี่แกตาก็สิตำแจ่วต่อเนาะนี่ แจ่ว แจ่วกระเทียมเนาะพี่น้อง เบื้องใดเฮามีอยู่ปัญญาซื้อแต่เฮากินบ่ลงอะนะ
ซื้ออยู่ร้านข้าวต้มให้
เออ
นะ
แม่นแล้ววะ
เงินสามมาประมาณสิบพัน
โอ
เอ้ออันนั้นมักสลีน้อย
เห็นจะได้จะบอกกินบ่ลง
เออ
มันเกินราคาเงินน่ะนะ
ซื้ออยู่ร้าน
มักสลีเหลืองนะได้
ต้มพวกสองหมัดหาพัน
อันนี้ละสิบพันนี่ค่ะ
อ่าหน่วยเจ้าพันแต่คอยซื้อ
ก็ซื้อมาไม่ได้เป็นสมอง
อืมก็พอกินห้าหน่วยสองพัน
บ่เป็นมักสลีอันนี้
อุ้ยหน่วยน้อยๆหนึ่ง
มีพันซุปเปอร์
นั่นแหละมันบ่กล้ากินนั่นแหละเออ
กล้ากินคือแก้ว่าแหละ
ตัวนี้พันซุปเปอร์แซ่บเลยฟังแต่ซื้อพันซุปเปอร์นะ
กินฟังฟังเหลืองนะ
อะไรก็สองลักที่พัน
แซ่บๆพี่น้องเลย
มันต้มหวานเนาะทางภาคต้มหวาน
อืม
มันหลายคนบ่อน
เออแล้วนะ
เอาหน่วยใหญ่นะ
เพิ่นตักเพิ่นเพิ่นตักเฮาตักก็หมดเลยจังไดก็
โอ้เนี่ยก็รักไปกินละ
อันนี้คือ
จีบสิรักเอาละมาตัดลิงนั่นนะ
มันนะ
ตำมะเขือ
มันบอกเข้า
มันก็โพดดอกนี่
หัวค่อยมาหันมันเข้า
เอามันซุกกันนะ
อันนั้นมันสุก
ตายตาย เด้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 
โอ้ย ความพยายาม
มันก็โพดดอกอันนี้ มันกายล้นมันแซมแซมอันนี้มันล้น
ตักเต็ม
เอา
อืมสุภาพก็มีมันแพ้กันสุภาพ
ซ้ำเลยเด้
อยู่หลังเกินห้องขา มีแขนบ่มีแขน
นะ
ผมจะแค่
กินก่อน
มา
อุ้ยที่หายคน
ตักกินแล้วบัดนี้
ซักที่โคเป็นตะเบิ้งละ
ของเข้าละ
อันนั้นจะซักได้อีกทีนะ
แซ่บพี่น้องเลย
เห็นแล้วก็
มัน
ไม่ได้
มากินไปร่วมกันไปพี่น้องเลย
ผมแม่ตัวเฮ็ดบุคักใช่ป่ะ ตัวเฮ็ดบุคักแล้วมันค่อยไปเสริมใช่ป่ะ
คอยลืมแล้วนี่เด้อ
มีเพิ่ม
บางเรื่องมันติดเมากับมีแล้วเขาเป็นเรื่องเขาบ่ติดลูก
แซ่บแล้วก็ บ่แซ่บไปกินเออหมอแต่อยากหายพัว
มามาถ้วยฮะ
ลืมบอกพัวซื้อข้าวเหนียว
แล้วมันเอาบ่ล่ะลูก
ฮะ
ให้
แล้วมันเอาบ่ลูก
กล้วยใบนี้มัน
เอาแล้วเนาะมันก็อยู่น้ำพวงคู่มือเนี่ย
นี่เลยเลย
ผู้เบามันผู้มือนี่กับแม่นแม่นผัวมันตะกี้เห็นวะ
ฮะ
เนาะ
อืม
ต้องมาลิ้นกันกับเจ้า
กล้วยใส่เอาเลย
เราไปตรวจดี
วะ
เอ็น เอลูกมันดูดูแม่นลูกตู่ใช่ไหม
หึ
ขวดกับ
แม่นลูกตู่ใช่ไหม
เออถ้วยค่อยหาละนะ
แต่มันลูกเขาเลยเนาะ
จักลูกไผบ่จัก
อืม
สองสาม
ถ้ามันอยู่
ลูกเขาแล้วเขายืมเขานะกันเนาะ
ถ้ามันอยู่ไทยเนี่ยเขาไปชุด
แบ่งให้เขาหายนี่ไหม
เอ็น เอ เลยนะ
ไปกิน
นะแต่เรามัน
เรา
อยู่ลาวบ่อยู่ลาวบ่มีบ่ค่อยสนใจ
บุเวะเรา
สูตรบ่สูตรก็มันบ่เป็นตาแล้วนะอืม
เจ้าพอใจครับเอาแล้วก็เอา
พวกไปซื้อข้าวเหนียว
บ่เกี่ยว
เราติดลูกฉันทำเป็นลูก
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
อ่าอันนั้นก็แม่
ยายกินกัน
ว่าลูกไปก็บ่อยากยอมรับประเด็นเลยเว้ยขอซ้ำมานี่เนาะ
ว่าเกลือนี่
เอา
เอาแต่ลูกนะ
เออ
ไม่เอาแม่มันน่ะ
เอาก็เอาบ่ได้เฮารับบ่ได้เนาะ
ยายเอ้ย
โอ้ยอยาก
บางคน
ยาย
อยากให้เจอบางน้ำจะภาพแบบนั้นน่ะรับได้บ่เอา
บ่ได้
อ่าน
ความหมายว่ามีมันมันมีลูกแต่มีคอคอซ้ำมาแต่บ่ว่ามีน้ำไม้เขาก็รับบ่ได้ละ
อืมนะมาเลย
แสดงว่าเขาเป็นผู้อันเป็นเป็นเป็นลุงพลนั่นนี่นะ
เนาะ
อืม
เฮาจะเว้าเด้อ
คือกล่าวหานะ
บุกมาเลย
ข้อซ้ำมาเนี่ยแล้วแยกกันอยู่ภายในสองเดือนบัดนี้
เออ เนี่ย
อืม
แล้วค่อยมีลูก
แล้วมีลูกบัดนี้เอา
เด็กมีลูกก็มันมันมีน้ำมันหมดละ
ห่วย มันบ่ได้แหละมันได้แหละสัน
อ่ะ
ไปไหนลูกเขาแล้วนะ
น่ะ
หมายลูกเขา
แยกกันสองเดือนเขาบอกว่ามีลูกกับโบแม่นแล้วเนาะ
บ่แม่นแล้วก็บอกว่า
นั้นก็ต้องไปโก้เบิ่งได้จากเดือน
ไม่หนักว่านี่
อืม
ยายมันกินข้าวสิ
จักเขาแบ่งเอาแล้วบ่
จาก
เอาเลย
หึ
เออ
ซ้ำก็เอานะ
เอาเลยอ่ะ นี่ไอ้เสือ
เห็นบอกเพลงเขาร้องเพลงไทยรับได้ทุกอย่าง
แม่นละ
น่า
เอา
บ่
เรียกว่าแม่แหละอีกบาทแม่แหละอีกบาทเนี่ย
พอใจ คำว่าเรื่องพอใจอันนี้นะพอใจครับก็ครับ
เออ
นี่
เอา
รับกระยะกันเลิกจากผู้นั้นมาเป็นของเฮาน่ะใคร
เออแบบผมเป็นลิ้นต้อเนาะ
อันนี้กินอยู่น้ำเฮาอยู่นี่
โอ้
ไปน้ำเขา
เออ
โอ้
ความหมายว่ามันลิ้นพื้นมาพลาดมาไหมก็ย่ามาเจอเขาแล้วก็ให้มันเปลี่ยนเนาะ
โอ้คักคักคัก
เออมันเปลี่ยน
คักหลายเกี่ยวเครื่องนี่
อืม
แต่ว่ามามาแล้วเฮ็ดซ้ำมันยังให้เฮาเห็นนะมันเป็นแบบนี้นะกรณีแบบนี้
ตั้งเอา
มันนั่งมาเนี่ย
ค่าคือกัน
เสื้อที่ซีมือเราต่ำมะอันนี้นี่แซ่บกว่าต่ำมะเขือไม่แต่เดียวเหรอแซ่บอันอื่นบุปันหรอก
แม่นแบบ
มะเขือนี่ยกให้หมดเลย
เฮ้ยเสือตั้งมานะ
มาไปใช้มากินกิน
เสือ
โอ้
กินกิน
อันให้เจ้านำกัน
ตามเพิ่นว่ากินคู่มือก็ได้กินคู่มือก็ได้ว่าตำมะเขือนี่
บออันนั้นถ้วยมีถ้วยเดียวดิ
เสียดีแต่ผมมีข้าวเหนียว
เออมีอยู่ข้าวเหนียวหน่อยหนึงอ่ะจับมาเนี่ย
เออเนาะ
กับแจ่วอ่ะจับมาเลย
เขาจะกินซะ
แจ่วเฮาเอาไว้กินกับ
โอ้
นั่งใกล้น้องเลยนะ
<laughs> กินกับแจ่ว <laughs> กินนี่
น้อยไปน้อย
โอ้ยแท้
อืม
เอากินซะสมใจยาก
เอาไว้คุย
อืม
ไอ้เสือทำได้ทุกอย่างแล้วมันอ่ะใช่ป่ะ
เอาอยากกินกระตังก็กินซะ
รับได้ทุกอย่างใช่ป่ะ
เออรับได้อยู่ช่วง
บางคนก็แบบเอาเมียเมียอะไรดิ้นบ้าเอาเขาไปเห็นเนาะคนก็ยังรับได้แหละ
แต่ว่าบางคน
อืม
ก็ได้นะ
อืม
เออบางคนเขาก็ฮับได้
บางคนทำก็ได้
คือคนเหรอ
เขาก็เปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าคนเคยลิ้นนี่ยากเปรี้ยวเด้อ
เอา คือเฮาเนี่ยก็
ลิ้นคือเก่า
บอกไปคือกัน
บ่วงเขาก็ไม่ได้ล่างบ่วงไอ้แก้ว
เพราะว่าเจ้าให้อภัยมันเนาะมันก็โบยานเจ้าเลยเด็
อืม
เออมันก็ลิ้นคือเก่า
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมเนาะ
เออ
ผู้หญิงนี่แม่นรู้ว่าเขา
บอกเขาเป็นบ่ยอมมันยิงอยู่
มันบอกลูกเมียเอาไปพักเขาบุตรเป็นลิ้นแซ่ลิ้นสาวมีเงินมีคำให้เขาหมดโลด
อืม
อืม รับได้แต่เลย แต่สุดท้ายก็
เขาจะเฮ็ดนอกเฮ็ดงานให้เขาเฮ็ดแล้วนะตามใจเขาแล้วนะคิดทำได้วะ
มันก็เป็นบางเรื่องผู้หญิงผู้ชายครับ มีดีคนละอย่างนะ
นะ
หมายผู้ชายเก่งนำเนาะ
ยอมเลย
อืม
ต้องให้เกียรติผู้หญิง โอ้บางคนในเมียบางคนนี่เมียพาสร้างภาษาเมียที่พาห้างพามีเป็นแล้วนึงแดราศีจับเลยผู้หญิง
เหมือนแล้ว
เป็นคนแบบ เป็นคนที่ตังมักได้ฮะนะ สร้างได้สร้างบ้าน
มันเหมือนคนไปเห็นอย่างยังหอน
เมียพาห้างพามี
อ้าว แบบโห
กินแล้วก็ หมดมันแห้ง
จองนะจองตะเข้านะ
โอ้บ่เห็นเลยจะละดุนแล้วเนาะคิดฮอดอยู่เลยเนาะ
มันนี่มันไปกินตาม
มันติ
นี่กินตามมันก็เลยเลย
แม่นว่ะเออ
อาลาไปอยู่ที่ไหนครับ
ครับปกติเห็นแกมาหัว
บ่วง
ไปบ่เว้าตลกแล้วมันหัวแล้วแต่
ไม่ถูกนะ
กูไม่ครัวจริงนะวะนะวะ
เออมีผู้นึงได้เหรอเนี่ย
เขาบ่วงตะเข่า
ตอนนั้นท่านเห็นเราอยู่นั้นทางเข้านั้น
นะ
บนทางเข้าอันนะรักมันสงานให้กัน
เออเห็นอยู่ฮันนี่ผมมาเลยนะเพื่อแค่ว่าตัว
ผม ออกนี่กันมา
บอกว่าเราย้ายให้กินอยู่พุทธ
มันมีได้อย่าง
ไม่ได้ยันออกนะ
แล้วที่จะย้ายมาพี่อีก
ได้แบบง่ายมาเนาะ
ถ้าก็โชดก่อนโชดนะ ค่อยสิกินดู
สดเอา
แก้วอันนี้แก้วมะเขือนี่ขั้นแม่นเอานอวายสีคมๆต่ำใส่สักหน่อย
ให้เราเหลือสองก้าน
สี่ห้าหน่อแล้ว
สามก้าน
วาย
ปิ้งปลาเนาะปิ้งปลามันใส่เนาะปลาดุกพันก็ได้เนาะ
อำลำเลย
โอ้ร้อยเลย เต็มเลยร้อย
เต็มเลย
ผสมพันธุ์เจียวครับ
มาน้ามาน้า เข้าหนองบกมาน้าหาชื่อหวาน
ทำมันเป็นราคาหนึ่งเนาะ
ชื่อวายเหรอ
อืม
มันไม่ได้วาย
แล้วละมากนะเนาะ
ต้องมีนะ
เขาปลูกขายบ้านเล่าบ้านลงผัง
อืม
เบิดเท่านั้น
อยู่พังพี่ก็มีบ่บ้านเราค่ะ
ผู้มาปลูกก็มาปลูกแล้วต้องเป็นดินดำน้ำซุ่มและปลูกเอา
เออ บ้านหนองผาม บ้านหนองผามทั้งบ้านพุ่นก็มีเนาะ บ้านหนองมูลก็มีหนองผามก็มีหน้าข้ามก็มี
มี
ค่อยเลาะไปทาง
เป็นบุญ
ค่อยไป ขอลูกไผ่
น้าคำก็มี
หน้าข้ามอยู่พี่ก็มี
โอ้ลูกไผ่ใส่ละ
ยังพำก็มี
บ้านโนนคู
สมบัติเลยบ่เนี่ย
หมดสวรรณเขตในเมืองจำพรน่ะใหญ่กว่าหมู่
คันมันนอกนี่หลายอยู่วัดอยู่เวียงเด้อแล้วมันอยู่ฮัดสวน
อืมแม่น
ทางเลาะมันฮัดสวนหลาย
ไปทางพุ่นฮะ
อืม แบบมัน
ฮัดสวนแสนดีว่าแล้ว
มันกว้างกว่าหมู่อะนะ
อืม
แล้วที่แค้นกว้างกว่าหมู่วะ
เออหน้าที่มันกว้างกว่าหมู่
อืม
เมืองจำพร
แข้งสวรรค์ละนาทีลายกว่าหมู่ในในประเทศลาวอะนะ
อืมเอาเรื่องลายกับแข้งสวรรค์อีก
ประเทศลาวแข่งตะวันพ่วงกับหมูแข่งคำว่าแข่งกับแข่งลายกันนู่น
อืม อืม
สวนเขต
ลายกว่านี้อีก
ทงเวียงเนาะ
กันเนื้อที่ใหญ่ก็เมืองจำพรอีก
ทงเวียงก็หลายเนาะ
ใหญ่กว่าหมู่
และแข้งได้หมักน้ำท่วมกุดหมู่บ้าน <laughs> สวรรค์นี่แหละนะกูเนาะ
เนี่ยสวรรค์อีกแล้วนำตัวไป จะพรไปฮอดพุ่นแหละสองพรพุ่นแหละ
อืม ยามใดก็น้ำท่วมอยู่
อืม
กระจอมพ่อนะเนาะ
สองพรจำพรเลยวัด
บ้านนี่แหละ บ้านนี่แหละน้ำท่วมแห้ง
น้ำใดก็ท่วมทุกปีนะ
บ้านเฮาแหละท่วมกันน่ะ
เบิ่งอัน
ว่าจะพูดมาเลยเนี่ย
ขี่รถไปตามทางนี่ป้าเป็ดเอิดเติดอยู่ บ่มีข้าวบ่มีน้ำ
แต่บุ มาเสียหายแล้วฝนน้ำท่วมตลอดเลยเนาะ
อืมว่ามันเซ่น้อยแน่แถวน่ะเนาะ
อืม
เป็นยังทางใต้แต่ห้องแต่ว่าสีกับสีว่าทางเหนือมีแต่ห้วยกับห้วย
อืม
มันเป็นอะไรอะไร
อ๋อ
จับ
ตอบคำถามตัวนี้มาด้วย
อืม
มาทางเหนือกับห้องแต่ห้วยนะเขาบอกว่าสีนะ
ซีละนอกซีละนอกไปสั้นทางหลุมเนาะทางใต้น่ะ
มาทางใต้นี่น้ำน้อยกับว่าเซนะเดี๋ยวนี้นะเซอย่างเดียวนะ
ว่านั่น
เซคำมอกเซคำม่านไปซะนะเซบังกอกบังไฟบ่
อ่า
อืมแม่นเบิดแล้วนะ
แต่อันนั้นจะนับแต่เชียงขวางขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าว่าเซเขาว่าแต่ห้วยนั่นห้วยนี่
มีบักนึง
เป็นห่วย
ว่า
อืมโอ้ห้วยแล้ว
โอ้บ้านแต่เจ้าบ่จักทีบเลย
แล้วเจ้าจักที
ตัวที่จังได
บ่จักเซ่บ่จักห้วยแต่เจ้าล่ะ
จักทีจักห่วยว่ะ
ก่อนที่เซกับว่าเขตนี้มันมักกินเหล้ากินเบียร์อย่างนี้ก็เซเด้ล้อมหนวดล้อมแล้วก็เซ
เออ
เออ
เมาเหล้าเนาะ
มีเหตุผลหรือว่า
อืมก็เซลงห้วยลงว่องไปละ
มีบักนึงบักบักนึงอยู่บ้านว่าหมู่มันหมู่เดียวกันไปเอ็ดเวียกนำ
อืม
ขี่รถเมล์มา เล่นน้ำกระดิ่งเซ่ยังเหรอถามเซ่น้ำกระดิ่ง
เนี่ยธรรมดา
ที่รักกระดิ่งอ่ะอืม
ธรรมดาปกติเขาก็ห้องเซได้ได้หันกับบ่ต้องเซนี่เขาว่าน้ำกระดิ่งเด้
เออ
อืม
ไง
เซ่น้ำกระดิ่งเหรอ
แม่นบ่มันเป็นอะไรจะบ่ได้
หมู่มาถามกับเจ้าเราห้องเซ่เซ่ยังเหรอ
บ่ค้าถ้าแขกลงมา
เชื่อยังอ่ะ
เซ่น้ำกระดิ่งเหรอ
พาถ้าแขกลงมาจะห้องเซบ่ละ
เขตนะเขตเซบังไผ่ลงมาเด้อ
เอออันถ้าแขกมาแล้วมันเซอย่างเดียวแล้ว
อืมเขาเชื่อ
อืม
เพราะว่าเขตก็เจ้ามักอันแบบอันปะคอใหญ่เนาะเซเด้ร้องเพลงแล้วก็เซไปแต่เซมา
อืม
โอเคเลยเซจะนอกเซจะนองไปเลยเนาะ
จะ จะจะมันสิแม่นอยู่บ่
จักแม่นบ่แม่นว้าว
แต่ทางเหนือบ่มีเซ่ทางเหนือเนาะ
ทางเหนือเขาจะห้องห้วยอย่างนี้คนมักไปหาอยู่หากินไปห้วยนั้นไม่อีละไปซ่อนกุ้งซ่อนเกียดถึงดิ
วาง
หัวนั่นหัวนี่
เออเด็
ก็จะห้องเป็นแม่น้ำเป็นน้ำอีกอย่างไปนะ
เออไปซ่อนห้วยซ่อนกวัก
น้ำงึมน้ำกระดิ่งที่แล้วแต่น้ำกระดิ่งไปแล้วฉันไป น้ำทอน
ห้วยใหญ่ห้วยห้วยใหญ่เขาจะอ้องเป็นซื้อเลย
น้ำทอนน้ำแท่นนี่แหละ น้ำทอนน้ำกระดิ่งน้ำงึมขึ้นไปแล้วน้ำ
คำว่าห้วยใหญ่เขาจะห้องอ้องเป็นซื้อเลย
เงียบน้ำไปเลย
น้ำเงียบน้ำมังไปเลยเนาะ
อืม
อืม
เมืองจีน
คนกระดิ่งเนาะ
เอา ไปลาพี่ลาน้องเด้อบัดนี้เด้อ
สุดท้ายมากับเมียเก้าเนาะ
อาหารอาหารการกินก็ ยังอยู่พี่น้องยังกินต่ออยู่แต่ว่าสิลาก่อน
แซ่บ
ผู้บางคนก็อิ่มแล้ว
มีเสิร์ฟมีเสิร์ฟหน่อยนึงครับ
มีเสริมบ่โอ้อาหารแซ่บเนาะต้องมีเสริมแต่ก็คือบ่กินหลายปานนี้นะ
เออ มีเสิร์ฟ
อาหารแซ่บกับกินข้าว
เอา
เติมบ่ได้แล้วเมื่อ
น้อย
พบพ่อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
มื้อแรงก็กินต่อ
คลิปนี้ก็ได้สิ้นสุดกันเท่านี้แหละ
มันจะเพิ่นมีอาหารแซ่บ
แสดงว่าเจ้าเสริมจะช่วยคนแล้วเนาะจักจำจักอย่างเนาะโอ้บ่ธรรมดามัวไปเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อทางไลค์เขาเบิ่งคลิปนี้ บ๊ายบาย สบายดีทุกคน
ของแต่เพิ่นมีอาหารแซ่บเขาเห็ดถ่าเพิ่น